สวัสดีครับ วันนี้ Facebook ปาเก้เชียงใหม่ได้นำเจ้า Mitsubishi G-Wagon นะครับ มานำเสนอนะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด นะครับ เซ็ตโบให้เรียบร้อยนะครับ ขับสนุกครับ ทางไกลสบายพร้อมลุยทุกสถานการณ์ครับ คันนี้ครับ คันนี้เป็น สี่คูณสี่ นะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ทางไกลสบายสบายครับ คันนี้ครับ สีสันผมให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ พร้อมใช้งานเลยครับ เป็นรถครอบครัวนะครับ ขับสนุกคันนี้ครับ ช่วงล่างนิ่มนวลนะครับ ทางไกลสบายๆ แอร์เย็นฉ่ำนะครับ ครับแวะชมด้านท้ายนะครับ กว้างขวางนะครับ ครับ มองหาใช้งานไม่ผิดหวังคันนี้ครับ รถอยู่สันทรายเชียงใหม่นะครับ ต่างจังหวัดมีบริการส่งนะครับ สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า เก้า นะครับ เดี๋ยวพาชมภายในก่อนนะครับ เริ่มจากด้านซ้ายนะครับ ภายในสะอาดสะอ้านนะครับ เจ้าของดูแลรักษาดีนะครับ เบาะกำมะหยี่ยังตึงๆนะครับ สะอาดนะครับรถคันนี้ครับ เบาะแถวหลังก็สะอาดสะอ้านนะครับ เจ้าของเดิมดูแลรักษาดีมากนะครับ กว้างขวางครับ นั่งสบายนะครับ เดี๋ยวพาชมด้านขวานะครับ ห้องเครื่องสะอาดสวยงามนะครับ ด้านขวาก็เช่นกันครับ สะอาดสวยงามครับ รถเจ้าของเดิมดูแลรักษาดีนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับ กว้างขวางนั่งสบายนะครับ ทางไกลสบายพร้อมลุยนะครับคันนี้ครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ เลขไมล์สองแสนห้าหมื่นนะครับ แอร์เย็นฉ่ำนะครับ แรงเลยครับนี่ครับ ขับเครื่องสี่ล้อนะครับ ทางไกลสบายๆขับสนุกนะครับ ช่วงล่างนิ่มนวลครับ หน้าตาก็เดิมๆนะครับ รถไม่เคยชนนะครับ เครื่องเดินนิ่งๆนะครับ แก้มซ้ายแก้มขวาก็เดิมๆนะ ฝากระโปรงก็เดิมๆนะครับ รถเจ้าของดูแลรักษาดีนะครับ เครื่องยนต์ก็เดินนิ่งๆนะครับ ขับสนุกนะครับคันนี้ครับ เดี๋ยวพา ดูรายละเอียดรอบคันอีกรอบนะครับ ครับ กับเจ้า Mitsubishi G-Wagon นะครับ เป็น โฟร์ wheel นะครับ สี่คูณสี่ พร้อมลุยเลยนะครับ ทางไกลก็ได้ลุยก็ได้นะครับ รถอยู่สันทรายเชียงใหม่ ต่างจังหวัดมีบริการส่งครับ ราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า เก้า นะครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า เก้า นะครับ หรือ add ไลน์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า เก้า นะครับ หรือติดต่อซื้อขายที่ Facebook ปาเก้เชียงใหม่นะครับ เดี๋ยวจบรีวิวผมจะพาไปขับทดสอบนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ